เชิญออกไป
นะคะเชิญค่ะเชิญค่ะนะคะ
พี่เป็นตำรวจเลย
เข้าไปหลีกทางให้เข้าไป
ก็อยากจะมาฟัง
มีอะไร
เขาบอกหมายถึงว่าอะไรนะไม่ชูป้าย
ไม่แล้ว มันเป็นยังไง เป็นยังไงคืออย่างนี้พี่ ผมว่ามาโดยขับรถมาแล้วยืนดูนะ ผมว่าทุกคนมา
ไม่รู้ว่ามากี่คน
เราไม่รู้ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ถ้าคุยตรงนี้มันก็ยังไม่รู้เดี๋ยวเราเชิญเพราะว่าตรงนี้มัน อำนาจศาลเขา
เชิญออกไปเลย เชิญออกไปเลยเชิญออกไปเลย
ไปตาไม่สว่าง ตาบอดไม่เลิก
ผมเชิญทุกฝ่ายแหละใครมาก่อกวนผมเชิญทุกฝ่ายเข้าใจไหม ผมเชิญทุกฝ่าย ไม่ใช่ผมมาเชิญเฉพาะคุณ อยู่นี่มันจะมาทะเลาะกันเข้าใจไหมเชิญเข้าไปก่อนเชิญเข้าไปก่อนเชื่อผมเชื่อผม เอาไปหนูเอาไป เชิญถ้าเกิดอยู่เดี๋ยวมันจะมีปัญหากัน
จะแจ้งข้อกล่าวหาคุณนะขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ไม่มาขอไปเชิญพี่หลบไปก่อนพี่หลบไป พี่หลบออกไป ไม่เกี่ยวไปพี่หลบไปเชิญพี่ผู้หญิงคนเดียว เข้าไปก่อนเข้าไปก่อนอยู่นี่เดี๋ยวทะเลาะกัน
ไม่ต้องให้ใครตามหนูมา
ไม่ต้องตาม